2 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ หน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับ ที่เวทีมวยทูปะเตมีกองทัพอากาศนะครับผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ทั้ง 5 คู่ทั้งช่วงแรกนะครับทางปลายทีวีแล้วก็ 3 คู่ในช่วงทางช่อง 8 นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งนะครับส่วนช่วงแรกก็ 11 โมงครึ่งเป็นต้นไป วันนี้ก็มาดูกันเลยครับว่าน้ำหนักแต่ละคู่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมใครมาลดเยอะลดน้อยแล้วก็ใครที่น่าสนใจกันบ้าง เปิดหัวด้วยทางด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชลนะครับก็เจอกับทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลนะครับคู่นี้ 102 ปอนด์น้ำหนักมาชั่งจริงเนี่ยทางด้านเหล็กขึ้นรูปเนี่ยก็มาชั่งผ่านเลยไป เดินไปเดินมาผ่านเรียบร้อยไม่ต้องไปลดเลย เช่นเดียวกับทางด้านสุกหน้านะครับมาถึงก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาชั่งขาดไปเลยนะก็น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหาทั้งคู่ รูปร่างก็จะอยู่ที่สุกหน้านะครับแต่ลูกขยันลูกบูลูกสู้ก็จะอยู่ที่เหล็กขึ้นรูปนะความมั่นใจช่วงหลังลูกบูลูกสู้ช่วงหลังแล้วก็ เขาเรียกว่าเรื่องของข้อค่ายการฟิตซ้อมเนี่ยผมยังเอียงไปทางเหล็กขึ้นรูปที่อยู่กับทีมงานแสงมรกตนะผมมองว่าดีกว่า ยังมองว่าลูกบูลูกสู้เหล็กขึ้นรูปน่าเชียร์กว่าน่าเข้าไปก่อนซื้อขายออกตัวกันส่วนคู่ที่2ครับซ้ายนครผู้กองบาทบางบานหรือว่าสกสุไหงยิมนักหนุ่มสารยานะครับเจอกับเหลี่ยมเพชรสิจาสิงห์ครับ123 ปอนด์ก็จะได้ใหญ่หน่อยครับซ้ายนครวันนี้มาเกินไป 1.6 เลยนะก็ดูว่าทำน้ำหนักอีกสักพักหนึ่งเลยส่วนทางด้านเหลี่ยมเพชรมา 123 ไม่มีปัญหาเลยก็ลูกคู่นี้รูปร่างที่อยู่ที่ซ้ายนครแต่เหลี่ยมเพชรก็จะได้ในลูกเรื่องของลูกหนักแรงลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจแล้วก็พูดช่วงหลังเนี่ยเหลี่ยมเพชรก็เพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวแล้วก็ทำได้ดีนะผมมองว่าน่าเข้าไปที่เหลี่ยมเพชรซื้อหัวจิตหัวใจซื้อลูกบูลูกสู้นะผมมองว่ายังไง แพ้ชนะไม่รู้แต่ร่างกายแล้วก็ลูกขยันลูกบทเบียดนะแล้วก็เรื่องของความเชื่อถือนะของทีมงานกองทัพภาคที่3ผมว่าดีกว่านะเพราะว่าทางด้านช่วงหลังซ้ายนครจะยอมก็ปล่อยดื้อๆเลย ส่วนคู่ที่3ครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเจอกับเพชรสามารถเมืองผาภูมิ119 ปอนด์นะครับเพชรสามารถมาเกินไป 1.5 ไปลดมา2รอบก็ผ่านเรียบร้อยเจอกับทางด้านสมิงเดชที่มา119พอดีเลยก็ไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวก็คู่นี้เนี่ยลูกบูลูกสู้เนี่ยก็จะอยู่ที่เพชรสามารถนะเตะขาต่อยหมัดแต่ก็สมิงเดชก็มีลูกหนักเหมือนกันแต่ก็อาศัยในเรื่องของชิงจังหวะเอาดักต่อยดักศอกนะคู่นี้เนี่ยโดนต่อโดนทีต่อทีใครจะไปก่อนผมเอ็นเอียงไปทางที่สมิงเดชเนี่ยอาจจะยุบก่อนนะเพราะว่าเพชรสามารถช่วงหลังเนี่ยบูสู้ดีมากๆแล้วก็กลับมา2ไฟที่นี่ถือว่าโชว์ไว้สวยเลยผมมองว่าโดนต่อโดนเพชรสามารถน่าจะอยู่ได้น่าจะดีกว่า ส่วนคู่ที่4พลอยทวีศักดิ์จระเวนะครับหรือว่าแสงมรกตเจอกับอสูรน้อยสิจาสิงห์123 ปอนด์ อสูรน้อยตามสู้ตามชื่อเลยครับเดินบูเดินลุยนะก็เชิงไม่สนชนอย่างเดียวเจอกับพลอยทวีศักดิ์ที่ ทำไว้ดีเลยนะถือว่าล่าสุดใช้ได้เลยผมว่าร่างกายช่วงหลังแล้วก็ความยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นเกมผมมองว่าพลอยทวีศักดิ์ดีกว่าแล้วก็คู่เอกน่าสนใจนะครับผมทางด้าน VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับเจอกับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยครับพิกัด105 ปอนด์นะครับก็ชั่งจริงน่าจะ104จริงๆขึ้นไป103นะครับแล้วก็ขยับน้ำหนักขึ้นมา104เพชรศรีนินเนี่ยก็มา107นะครับก็ลดไปอย่างน้อยนึงก็3ปอนด์นะแต่ก็ดูแล้วน่าจะเหนื่อยหน่อยนะผมมองว่าการเตรียมตัวอาจจะมีสะดุดบ้างเพราะว่าช่วงนี้ที่ใต้อาจจะฝนตก ส่วนทางด้าน VIP นะน้ำหนักก็มาสบายเลยมา 103.9 ก็เลยขยับมาเป็น 104 นะคู่นี้ก็แรงปะทะไม่ห่างกัน ลูกบูลูกสู้ไม่ห่างกันก็อยู่ที่สภาพร่างกาย และผมเองเอียงไปทาง VIP แพ้ชนะไม่รู้ก็เดินบูสู้เหมือนเดิมนะครับเอาฝากไว้ 5 คู่พรุ่งนี้นะครับเหล็กขึ้นรูปเหลี่ยมเพชรเพชรสามารถพลอยทวีศักดิ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพชรศรีนินรักและชอบและเห็นและเชียร์เหมือนกันก็ตามกันมาได้ส่วนใครจะส่วนได้ก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 แล้วก็ Facebook Muaythai2000 ด้วยนะครับเข้าไปอัปเดตผลการแข่งขันแล้วก็อัปเดตรูปร่างหน้าตาชั่งกันได้นะครับผมในทุกๆเช้าเลยนะครับผมของทุกๆวันที่มีมวยทำการแข่งขันเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ